สวัสดีครับพบกับช่องพลายเสาร์ห้าครับวันนี้ ก็ยามเย็นนะครับผมสวัสดียามเย็นนะครับผมวันนี้ก็เอาช้างมาลงเล่นสระ บ้าน ตาผมครับผม นี่ครับผมตรงนี้ครับ ตรงที่ผูกกับตอนเย็นครับผมวันนี้ผมก็ไปหว่านปุ๋ยครับผมเพิ่งกลับมาครับตัดหญ้าให้ช้างเสร็จครับ อันนั้นน้องพลอยกับน้ำโชคครับผม มีควานช่วยนะครับผม วันนี้ปล่อยให้น้องเสาห้าเล่นน้ำหน่อยครับผมนี่ๆครับผม ก่อนกลับบ้านครับให้น้องพลอยเขารออยู่ครับ กับ น้องน้ำโชคครับผม หลับลงลูกหลับลงแล้วหลับลงแล้วหลับลง หลับลงครับ หลับลงแล้วลูกแม่ไม่เอานี่หลับลงแล้ว หลับลงมวย อ่าปล่อยเขาเล่นนะครับอ๋อว่ายน้ำเหมือนปลาเลย <laughs> นี่ครับผม อ่าถอยมาถอยมาถอยมา ถอยมามา ถอยมาแล้วลูกมานี่ มา มา เขาว่ายน้ำน้ำสระนี้ก็ลึกเหมือนกันครับผม ดูเขาจะว่ายน้ำครับผม ว่ายเหมือนพ่อเขาครับว่าพ่อเขาชอบว่ายน้ำเก่งครับ ดูครับ <laughs> โชว์แต่หัวครับ <laughs> นี่ครับ นานๆได้เล่นน้ำหน่อยครับแกจะมีอารมณ์ครับผม ก็เหมือนเด็กครับผม ก็เหมือนเด็กน้อยครับที่อาบน้ำพ่อแม่อาบน้ำให้ครับเขาจะเป็นอารมณ์แบบนี้ครับผม ทุกตัวครับผมช้างตัวเล็กครับ กินด้วยอาบน้ำด้วยอ่ะหลับลงแล้วลูกหลับลงแล้วหลับลงแล้วหลับลง หลับลงดีๆครับหลับลงครับ ไม่เอาไม่เอาหลับลงแล้วนั่งลงนี่ดินั่งลงครับนั่งลงครับ นั่งลงเว้ยเอ้นั่งลงแล้ว นั่งลง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ มุดน้ำมุดน้ำหายหัวแล้ว หายหัวหายตัวครับ เออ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 อย่างอย่างนี้ครับเพื่อนๆครับผม เขายังเด็กอยู่ครับผม ความสุขครับอันนี้ อันนี้เป็น ลุงช้างของไอ้ น้องน้ำฝนนะครับ น้องสายฝน นั่นเป็นบ้านของคุณตา อันนี้เป็นที่ของคุณแม่เขาปลูกไอ้ผูกไว้ครับผมตอนเย็นครับผม วันนี้คุณแม่เขาไปวัดป่าอาเจียงครับผมยังไม่ได้กลับมาเลยครับ ก็ผมไม่ได้ไปครับวันนี้ครับไอ้ภารกิจต้องผมทำเยอะครับผม วันนี้วันปุ๋ยด้วยก็ไม่มีเวลาไปครับผม ก็ ไหนกลับมาตัดหญ้าให้ช้างอีกครับผมก็ไม่มีเวลาจะไป วัดป่าเจียงครับผมนี่บรรยากาศ บรรยากาศยามเย็นบ้านเราครับอันนั้นน้องพลอยกับน้องน้ำโชคครับผม นั่นครับเพิ่งเอากลับลงมามีควานคนแถวบ้านครับผม ช่วยครับผมก็ ไม่มีเงินเดือนให้เขาครับก็มีอะไรก็แบ่งปันกันกินครับผมช่วงนี้โควิดนะครับผม ก็ช่วยๆกันครับผมดีเขามี แบบ นับถือพ่อแม่ผมครับผม แกมาช่วยครับก็แกไม่หวังเงินเดือนครับก็ดีครับผม ช่วยแบ่งภาระ ทางผมบ้างก็ดีเหมือนกันครับผม ปล่อยให้เขากินหญ้ารอไอ้น้องเสาห้าครับ กลับบ้านพร้อมกันนะครับผม บรรยากาศ ยามเย็นบ้านเรานะครับผม บ้านนอกอย่างนี้ครับ ดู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 น้องเสาห้าครับผมว่ายน้ำไปแล้วครับผมจะว่ายน้ำไปไหนครับผม จะขึ้นฝั่งไหนอีกมานี่ลูกมานี่มานะมามาหาพ่อเรา มาแม่แม่ โอ้ยมา มาแม่แม่ ว่ายน้ำไปแล้วครับผม ไม่สนใจพ่อเลยครับ มานี่มามามา มาเร็ว มากลับบ้านมากลับบ้านมา มานี่มา มา กลับบ้านเรามา มาเร็วมาเร็วมา ฮ่านะฮ่าฮ่า ฮ่านะฮ่าฮ่าดูครับน้ำลึกนะครับไม่ใช่ว่าน้ำไม่ลึกนะครับผมดูเขาว่ายน้ำมาครับผม โอ้โหผมจะเอาไปชิงแชมป์อยู่ นักไอ้นักไอ้นักว่ายน้ำอยู่ครับผมโอ้ดูครับโอ้โหสุดยอดครับสุดยอดครับสุดยอดเอาไปสุดสุดยอดครับโอ้โหงูสุดยอดครับ ว่ายน้ำครับผม <laughs> สิ่งใดผมไอ้พูดไม่ถูกอะไรก็ขอประทานโทษนะครับผมไอ้อย่าลืมฝากติดตามช่องพลายเสาห้าด้วยนะครับ กดครับเอกดครับ subscribe กดกระดิ่งกดแชร์ด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับผม ถ้าใครชอบนะครับไม่ชอบก็ไม่เป็นไรครับผม มานี่มาลูกมาขึ้นมา ไม่เอาไม่เอาถึงเวลากลับบ้านแล้วลูกมามา ได้เล่นน้ำแล้วอารมณ์ดีครับผม วันนี้พ่อก็ไม่มีอารมณ์ แบบปล่อยให้เล่นน้ำครับมานี่ขึ้นมาเร็วขึ้นมาเร็ว ขึ้นมาเร็วขึ้นมา มา ไม่เอาไม่เอามามาไปกินไปกินอ้อยอยู่บ้านพอตัดอ้อยมาแล้วมาไว้แล้วมามา มามาฮ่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 า ครับผม อย่างนี้ครับนิสัยเขาครับ จะชอบรักควานหน่อยควานก็อย่างนี้ครับมีความผูกพันกันนะครับ ฮะ จิกอยู่นี่เลย จิกอยู่นี่เลย จิกอยู่นี่เลยจิกอยู่นี่นี่ นี่ครับผม อาบน้ำเสร็จก็อารมณ์ดีครับผม ไม่เอาไม่เอาอย่ากินหญ้าของ ของน้องแม่นี่มามามานี่มามานี่หันหัวมา มาเอาลูกมานี่มามามา มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มา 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 จิกจูจิกจูยวง มา เออจิกจูยวง มา เอ่อท่านใดดูคลิปนี้อย่าลืมติดตามนะครับผม ช่องพลายเสาร์ห้านะครับผม อ่าเห็นวัวแล้วเป็นอย่างนี้ครับหน้าตาจะโอ้โหตื่นครับผมไม่ตื่นครับ ควานอยู่ด้วยครับ พ่ออยู่ด้วยไม่ต้องกลัวครับมานี่ลูกไม่ต้องกลัว เรามาอยู่ด้วยกันไม่ต้องกลัวมานี่มา มาแล้วไม่ต้องกลัวนี่ครับวัวเดินผ่านครับเขาจะ เขาจะระแวงวัวเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ เป็นแบบไหนครับ ท่านใดดูคลิปนี้อย่าลืมติดตามนะครับผมช่องพลายเสาร์ห้านะครับ สวัสดีครับผม